วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำในส่วนของ Abyssal Trial Alucard นะครับผมนะ ซึ่งตัว Alucard เนี่ยเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งมาเลยนะผมนะ ก็เป็นตัวจาก Abyssal Quest Line นะผมนะ ชื่อว่า True Dracula Restriction Zero นะผมนะ ก็อ่ะในส่วนของ quest แรกนะครับก็คือฆ่าตัวละครธาตุมืด 5,000 ตัวโดยใช้ True Dracula นะครับ ซึ่ง True Dracula เนี่ยเราสามารถหาได้จากในโหมดใหม่เลยนะผมนะ ตัวนี้เลยใช่ไหมเราหาตัวนี้มาเราเอาไปเก็บคิว 5,000 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากในด่านไหนก็ได้นะครับ จะเป็น raid จะเป็นในส่วนของลงธาตุหรือพวกนี้คือได้หมดเลยนะผมนะ ก็ในส่วน quest ต่อไปเนี่ยจะเป็น obtain 300 Dark Essence นะครับ ก็คือไปหาEssence ธาตุมืดมา 300 อันนะครับ ซึ่งเราอ่ะสามารถหาได้จาก Essence อันนี้เลยเขา Essence Convert เลยนะผม อันนี้ก็เราสามารถเลือกมา 300 อัน แล้วก็กดธาตุมืดได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเสร็จ quest เลยนะผมสำหรับใครที่มีเหลือนะแล้วแบบไม่อยากลงธาตุนะครับผมนะอ่ะ quest ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Clear 250 Midnight Hunt Wave with only 3 unit must have True Dracula Equip นะครับก็คือการเคลียร์อีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์เนี่ยจะมี 50 wave นะครับผมนะให้เราเคลียร์อีเวนต์เนี่ย5รอบโดยที่เราต้องใช้ Alucard เนี่ยในทีมด้วยนะครับซึ่งทีมที่ผมแนะนำอ่ะจะเป็นจอห์นนี่แล้วก็จะเป็นในส่วนของไอดอลนะครับผมนะถ้าลงไม่ผ่านก็อาจจะเปลี่ยนจอห์นนี่เป็นตัวละคร nuke ตัวอื่นก็ได้นะผมนะประมาณนี้เลยโอเคไหมให้เราเคลียร์5รอบเลยนะผมนะหรือว่าครบ 250 wave เลยนะผมนะถ้าลงไม่ผ่านอันนี้ก็จะนับเหมือนเดิมนะครับไม่จำเป็นต้องชนะนะแต่ว่าชนะคือดีสุดนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเล่นนะก็คือสมมุติอ่ะเราผ่านแค่40 wave 30 wave แบบเนี้ยมันก็จะนับให้เรานะผมนะประมาณนี้เลยโอเคไหม อันต่อไปนะครับก็คือ obtain 500 candy basket นะคือก็คือจะได้ในส่วนของ currency ใหม่นะครับก็คือจะเป็น candy basket อันนี้นะครับผมนะซึ่ง candy basket เนี่ยเราสามารถหาได้จากในโหมดใหม่เหมือนกันนะครับจะเป็นโหมดนี้ก็คือโอกาส drop เนี่ยก็คือ 100%เลยนะครับจะได้การันตี 5,000 เลย แล้วการ์ดข้างในด่านเนี่ยเราสามารถเลือกการ์ดเพื่อเพิ่ม candy ได้นะครับผมไปเล่นมาผมได้ candy ประมาณ 10,000 20,000 เลยนะครับสำหรับลงรอบหนึ่งนะครับแต่ลงรอบหนึ่งใช้ 50 wave ประมาณ 10 ประมาณ 10 กว่านาทีครับผมนะโอเคไหมก็อันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Summon 1,500 รอบ on any banner นะครับเพื่อการสุ่ม 1,500 รอบนะครับในตู้ไหนก็ได้นะครับอันนี้ไม่บังคับเลยจะเป็นตู้ธรรมดาจะเป็นตู้ 1 ตู้ 2 ตู้ 3 ได้หมดเลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยอ่ะ quest สุดท้ายก็คือการเคลียร์ Midnight Hunt 25 รอบนะครับคือการเคลียร์ด่านเนี่ย25 รอบนะครับเราไม่จำเป็นต้อง limit ใช้ตัวอะไรนะครับซึ่งทีมที่ผมแนะนำก็จะเป็นทีมที่เป็น meta นะครับจะเป็นอีจิโกแล้วก็จอห์นนี่นะครับที่เหลือคือใส่พวกตัวละครธาตุมืดธาตุแสงที่ชนะธาตุมานะครับเพราะว่าในด่านมันมีมอนหลายธาตุนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำ Alucard นะครับก็ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละคร limited นะครับซึ่งตัวละครในอัปเดตเนี่ยเราสามารถเทรดได้ทุกอย่างเลยนะผมนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างม็อบหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Light นะครับหรือไม่ก็จะเป็น Dark Mage นะครับพวกเนี้ยเราสามารถเทรดได้หมดเลยนะครับ skin ก็สามารถเทรดได้นะ Halloween Capsule เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้นะผมนะซึ่งผมมี 5 อันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าได้อะไรบ้างนะผมนะปุ๊บ อ่ะพวก Halloween Capsule เนี่ยก็จะได้เป็นพวกธาตุหรือว่าแบบพวกตัวละครอะไรพวกนี้มาหมดเลยนะครับซึ่งผมก็แนะนำให้ใครที่ไม่อยากสุ่มตัวละครเนี่ยเราสามารถสุ่มในตู้ได้นะครับสุ่มไอ้แคปซูลฮาโลวีนได้นะเออก็สำหรับวิธีการหา Alucard จะมีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บุยบุย